นะครับบ่ายนี้นะครับ มาที่สวนป่าทุ่งสมอนะครับ ก็เอาลอนตาลมาปลูกนะครับ เพราะว่าตาลที่ เก็บเข้าไว้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย ลูกนะครับ ก็เริ่ม ออกจาวนะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มทำการปลูกได้แล้วนะครับ นี่นะครับ พร้อมที่จะ ขยายพันธุ์แล้วนะครับ แล้วก็เรามาดู ต้นไม้นะครับ นี่นะครับ ที่ปลูกเอาไว้สามแถวทั้งสองฝั่งนะครับ นี่นะครับ ติดดีหมดทุกต้นนะครับ เพราะว่าดินข้างล่างยังชุ่มอยู่นะครับ นี่นะครับ สะเดาประดู่แดงนะครับ